ลิเวอร์พูลจ่อขายเซปทำตังทะลุ เจ็ดสิบ ล้าน เกฮีไกลเกินตัว ใกล้ซิลมามาดัชวิลี่ สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมกับผมโค้ชแอคครับ สวัสดีครับใครมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้เรื่องราวข่าวของลิเวอร์พูลครับ เซปฟานเดนเบิร์กขายออกแล้วครับ แล้วมี สอง ทีมที่แย่งกันด้วย และแน่นอนเรื่องของการทำตังทำตังได้ตามเป้าและเกินเป้านิดๆด้วยครับ และทะลุตอนนี้น่าจะไปถึง เจ็ดสิบ ล้านแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กัน แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจด้วย กดไลค์กดแชร์ครับ ก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปี บางกรอบหอมอร่อยไม่เลือกหลากหลายหน้านะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษถึงวันที่ สามสิบ กันยายน Buddy Set นะครับ สปาเกตตี้สลัด แล้วก็พิซซ่า สิบเอ็ด นิ้ว หนึ่ง ถาด ส่วน Party Set นะครับ พิซซ่า สิบสี่ นิ้ว สอง ถาด สปาเกตตี้ truffle mushroom chicken wing Caesar salad แล้วก็มีน้ำเป๊ปซี่อีก สอง ขวดด้วยกันนะครับ สนใจนะครับ โทรสั่ง Delivery ในกรุงเทพนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อย หรือต่างจังหวัดก็ลองดูนะครับ มีสาขาที่ไหนบ้าง สามารถไปกินที่ร้านได้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง พื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินด้วยนะครับ ใครที่สนใจปูพื้นบ้านใหม่ เอส พี ซี Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน กันเชื้อรา กันแบคทีเรีย กันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงนะครับ มีลายให้เลือกมากมาย รับประกันคุณภาพ สิบห้า ปี สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ครับ วันนี้มาดูข่าวแรกกันที่เรื่องราวของจอร์จอร์จมามาดาชิวิลี่นะครับ มีความเคลื่อนไหวที่เป็นไปในทิศทางบวกหลังจากมันชะงักมาไม่ต่ำกว่า สาม สี่ ห้า วันนะฮะ ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยมันดูชะงัก แต่ว่าไม่น่าเชื่อครับในวันอังคารมันมีความเคลื่อนไหวที่ จนมาถึงตอนดึกเนี่ย เที่ยงคงเที่ยงคืนตีสองแล้วก็มาถึงเนี่ยวันพุธเนี่ย มีความเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นที่เป็นทิศทางบวกขึ้นนะในการกลับมาเจรจากันระหว่างลิเวอร์พูลกับบาเลนเซียนะครับอ่ะเริ่มต้นกันที่โรมาโน่ครับโรมาโน่เขาก็ อัปเดตและใช้คำว่า advancing to the final stage นะครับมันมันเป็นคำเชิงบวกครับว่ามันขยับเข้าสู่ stage สุดท้ายของการเจรจาแล้ว น่าจะตกลงกันได้ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโร และเป็น แล้วก็จะมีพวกข้อตกลงสัดส่วนการจ่าย add-on ที่บวกเพิ่มไปอีก เป็นเท่าไหร่อะไรก็ก็ว่ากันไป ซึ่งยังต้องเจรจากัน อันนี้คือในที่โรมาโน่เขาอัปเดตไว้เมื่อช่วงค่ำๆบ้านเรานะครับ แต่ว่า นะ หนึ่งจุดที่น่าสนใจคือมามาดาชิวิลี่อาจจะต้องยืมตัวอยู่กับบาเลนเซียต่อไปอีกสักหนึ่งปีก่อน แล้วค่อยมาลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่บอร์นมัธแล้วอ้าวกลับไปกลับมา ถามว่าทำไมถึงไม่ใช่บอร์นมัธถ้าอ้างอิงจากที่สื่อสเปนรายงานนะครับ ก็คือ ดีลเนี้ย มันยืดมา มัน delay มา ทำให้บอร์นมัธเขาก็รอไม่ไหวเหมือนกันที่จะมาเซ็นแบบยืมตัวมามาดาชิวิลี่อ่ะเขาก็ซีซั่นเปิดไปแล้วเขาอยากได้เร็วๆอ่ะเขาก็เลยไม่รอแล้วเขาไปมองทางเรื่องอื่นบอร์นมัธกำลังจะไปเซ็นโกคนอื่นแทนแล้ว นะดังนั้นมันก็เลยต้องกลับมาคุยกันในเรื่องนี้แหละลิเวอร์พูลต้องกลับมาคุยกับบาเลนเซียในเรื่องที่ว่าแล้วจะปล่อยยืมกับบาเลนเซียเนี่ยค่าเหนื่อยมันต้องเท่าไหร่ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ อัปเดตเพิ่มเติมนะครับจากสื่อทางฝั่งสเปนมันมีข้อมูลที่มันละเอียดแล้วก็เยอะกว่าผมใช้คำแบบนี้นะครับเยอะกว่าโรมาโน่นะโดยสื่อสเปนนะครับก็บอกนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย อัปเดตข้อเสนอไอ้ล่าสุดเนี่ยนะครับมันคือเงินต้นนะฮะ เงินต้นที่คาดว่าใกล้จะตกลงหรือตกลงกันได้แล้วบางสื่อบอกตกลงได้แล้วแต่บางสื่อบอกใกล้จะตกลงก็คืออยู่ที่สามสิบล้านยูโรครับ เงินต้นนะฮะหรือแปลงเป็นเงินปอนด์ก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ส่วน add-on ครับอีกเจ็ดล้านยูโรหรือประมาณ ห้าจุดเก้า ล้านปอนด์ add-on เนี่ยหรือว่า option เพิ่มเติมเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ นักเตะต้องย้ายมาลิเวอร์พูลก่อนหมายถึงต้องถึงปี สองพันยี่สิบห้า ได้ลงเล่นในสีเสื้อลิเวอร์พูลแล้วมันก็คงจะมี option ที่ ให้เงินกับทางบาเลนเซียเพิ่ม นะแต่ถ้าสมมุตินักเตะยังอยู่เนี่ยซีซั่นเนี้ยเป็นไปได้ว่าจะต้องยืมตัวกับบาเลนเซียก่อนเนี่ย เล่นให้ตายยังไงก็ไม่ได้โบนัสเพิ่ม สำหรับของบาเลนเซียนะต้องรอย้ายมาเราก่อนซึ่ง ดีลนี้มันดูทรงจะเป็นแบบนี้ครับคือยืมตัวกับบาเลนเซียหนึ่งปีก่อนอยู่ที่เดิมก่อนแล้วสองพันยี่สิบห้าค่อยเซ็นถาวรกับลิเวอร์พูลเป็นการเซ็นล่วงหน้านะครับส่วนสัญญายืมตัวกับบาเลนเซียเนี่ยจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือที่กำลังเจรจาอยู่นะครับ เขาบอกว่าค่าเหนื่อยนะเนี่ยนักข่าวเฮกเตอร์โกเมสนะฮะของทริบูน่า วี ซี เอฟ เนี่ยบอกว่า ค่าเหนื่อยอาจจะต้องจ่าย บาเลนเซียจ่ายได้แค่เท่าเดิม สมมติว่าไอ้สัญญาไอ้ตอนยืมตัวเนี่ยบาเลนเซียให้เท่าเดิม แต่ไปแต่เมื่อเมื่อคุณไปลิเวอร์พูลคุณค่อยได้รับค่าเหนื่อยใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นะมามาร์ดาชวิลี่แต่ถ้า คุณอยากให้นักเตะได้เงินเท่ากับที่ลิเวอร์พูลรับตอนที่อยู่บาเลนเซียด้วยลิเวอร์พูลต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่มในแง่ของค่าเหนื่อยเพราะว่าบาเลนเซียเขาบอกว่าเขาพร้อมจ่ายได้แค่เท่าเดิม นั่นแหละครับนั่นคือส่วนต่างที่ต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายเพิ่มเติมไหมเนี่ยเฮกเตอร์โกเมสหรือหรือว่าซานชิสของ รีเดโบก็บอกแบบนั้นแต่ทิศทางเป็นบวกแล้วครับแล้วก็เขาบอกว่าอาจจะมีข้อสรุปหรือบทสรุปภายในไม่กี่วันข้างหน้าใช้คำนี้ภายในไม่กี่วันข้างหน้าอาจจะได้บทสรุปนะครับส่วน อนาคตของสองคนนี้ครับนะอาริซงเบเกอร์สัญญาเหลือสามปี เราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าปีนี้ไม่ได้ไปไหนแน่ส่วนปีหน้าต้องมารอดูนะครับว่าถ้ามามาร์ดาชวิลี่มาปุ๊บ มามาร์ดาชวิลี่จะมาในฐานะบทบาทอะไรถ้าไม่ปล่อยยืมต่อหรือถ้าปล่อยยืมต่อนั่นก็แปลว่าเอออาจจะให้อาริซงตัวจริงต่อแล้วก็แต่ใครจะเป็นโกสำรองเพราะว่าอ่ะดูจากทรงตอนนี้นะครับคีวินเคเรเฮอร์เนี่ยยังไม่ไปไหนหรอกดูทรงแล้วไม่น่ามีทีมมายื่นซื้อก่อนปิดตลาดด้วยแล้วก็ลิเวอร์พูลแผนนะก็คือจะปล่อย ยืมมามาร์ดาชวิลี่ก่อนด้วยไงดังนั้นเคเรเฮอร์ผมคาดนะตรงนี้นะอยู่กับเราต่อแน่เพียงแต่ว่าเมื่อถึงซีซั่นหน้าสัญญาของเคเรเฮอร์จะเหลือปีเดียวผมว่า อาจจะถึงเวลาที่ต้องขายเคเลเฮอร์แล้วนะครับในปีหน้า นะ แล้วถ้าขายน่าสนใจว่าเราจะซื้อมือสองหรือจะดันใครขึ้นมาเป็นมือสองหรือจะเอามามาร์ดาชวิลี่มาเป็นมือสองต่อจากอาริซงในปีหน้ามาแย่งตำแหน่งเลยในปีหน้ามันก็ยังมีความเป็นไปได้ทั้งสิ้นที่เรายังเดาไม่ถูกหรอกแต่อันนั้นก็ช่างมันมันเป็นเรื่องอนาคตมากๆนะครับอันนี้พูดให้ฟังเกริ่นๆเฉยๆนะครับเดี๋ยวรอดูครับเชื่อว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าน่าจะใช้คำว่า here we go ของโรมาโน่ได้และสำหรับผมก็จะใช้คำว่ารอรับได้เลยสักทีนะครับแม้ว่าดีลนี้หลายๆคนอาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ก็ตามนะ ส่วนมาดูข่าวอื่นที่น่าสนใจเลยผมขออนุญาตพาเพื่อนๆไปดูบทสัมภาษณ์ของแอนดี้โรเบอร์สันกับแม็คคริสเตอร์ก่อนนะครับก่อนที่จะไปเข้าสู่สู่ช่วงตลาดซื้อขาย ร็อบโบ้ครับถูกนักข่าวถามถึงเรื่องว่าเนี่ยดูทรงแล้วลิเวอร์พูลอาจจะไม่เสริมใครเพิ่มคุณคิดว่าถ้าไม่เสริมใครเพิ่มลิเวอร์พูลพอที่จะลุ้นความสำเร็จในซีซั่นนี้หรือไม่ร็อบโบ้บอกว่าเรามีขุมกำลังที่แข็งแกร่งนะอย่างน่าเหลือเชื่อเลยดูที่ม้านั่งสำรองของเราสิ ในเกมล่าสุดอะรวมถึงคนที่ยังไม่ได้เดินทางมาด้วยแบบล้นอะคือใส่ใส่ชื่อได้เก้าคนแล้วไม่ได้เดินทางมาก็มีอีกหลายคนเรามีขุมกำลังที่ดีครึ่งหลังเนี่ยเราก็แสดงเห็นนักเตะทุกคนพร้อมที่จะยกระดับตัวเองขึ้นมาทดแทนกันและกัน เราทุกคนมีคุณภาพในแต่ละตำแหน่ง สำหรับผมผมคิดว่าขุมกำลังของเราเนี่ยดีพอที่จะลุยในซีซั่นนี้หลายคนอาจจะอยากได้แข้งใหม่เรารู้ดีผู้คนมักอยากเห็นแข้งใหม่ลงเล่นอยากเห็นแข้งแข้งใหม่มาแทนแข้งเก่าบ้าง เอ่อพวกเขาอยากเห็นหน้าใหม่ลงเล่นผมเข้าใจได้มันเป็น เรื่องปกติสำหรับอุตสาหกรรมในวงการฟุตบอลแต่ผม คิดว่าในมุมของเขานะคิดว่าทีมของเราแข็งแกร่งอยู่แล้วต่อให้เปิดตลาด อ่ะขออภัยต่อให้ปิดตลาดไปแล้ว ต่อให้อีกเนี่ยอีกสัปดาห์สองสัปดาห์ข้างหน้าปิดตลาดแล้วไม่เสริมใครเราก็พร้อมลุยซีซั่นนี้ไปจนจบอันนี้คือในมุมของแอนดี้โรเบิร์ตสันที่ตอบคำถามนักข่าวในขณะที่แม็คคริสเตอร์พูดถึง เกี่ยวกับการร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อตที่จะทำให้ทีมพัฒนาไปข้างหน้าแม็กก้าบอกว่า โค้ชอาร์เนอร์เนี่ยทำให้เราอยู่ในตำแหน่งในโซนการเล่น มากกว่าเดิมนะแบบอาจจะขยับเคลื่อนที่เป็นอีกแบบนึงไม่เหมือนกับตอนอยู่กับเจอร์เกนคล็อปแล้วก็มีโครงสร้างการสร้างเกมที่ต่างกันจากปีก่อนแต่ในทางหลักการแล้วยังเหมือนเดิมเรารับรู้ ว่าเรายังต้องวิ่งไล่บอลและก็ใส่เต็มร้อยเหมือนเดิมซึ่งจะสามารถสร้างความแตกต่างได้ภาพรวมวิธีการเล่นมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปแต่ไม่ได้มากมายขนาดนั้น และผมคิดว่าอาร์เนอร์สามารถช่วยให้เราเป็นทีมที่ดีขึ้นได้ นี่คือในบทสัมภาษณ์ของทาง แมกกานะครับเขาก็เชื่อมั่นว่า อาร์เนอร์สล็อตจะทำให้ทีมพัฒนาไปอีกสู่อีก step ได้เหมือนกันนะครับส่วนรางวัล พี เอฟ เอ ครับมาดูกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้เฟอร์กิลฟันไดครับได้รับรางวัล เป็นทีมยอดเยี่ยมนะติดอยู่หนึ่งในนักเตะทีมยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ นะครับนี่เลยนะเฟอร์กิลฟันไดนะทุกคนก็ได้ นี่ฮะ อ่ะสิบเอ็ดคนที่เป็นตัวจริงนะอ่ะผู้รักษาประตูเป็นแค่เป็นรายากองหลังเป็นซาลีบาเห็นไหม ซาลีบา มีชื่ออะไรวะ กาเบียล ฟานไดเห็นไหม เออ แล้วก็มีกองกลางมีใครบ้างอ่ะ ดูดูกันฮะ ดูหน้า มีวอลเกอร์อีกตัวหนึ่งกองหลังนะ กองกลางก็มีพวกโฟเดน เอเรกาดเนาะ ดิแคไลส์ กองกองหน้าก็จะมีวัสกิน เห็นไหม มีโรดี้ด้วยเออผมลืมโรดี้เลย แล้วก็รวมไปถึงเออร์ลิงเบลฮาลันเนี่ยคือ สิบเอ็ด ตัวจริงครับ สิบเอ็ด ตัวที่ได้เป็นทีมยอดเยี่ยมประจำปี ที่ผ่านมาเขาเพิ่งมีการประกาศรางวัลในงานกาล่านะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับอ่ะขอเก็บตกสรุปนิดนึงแล้วกันฟิลโฟเดนครับได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นที่แล้วโอ้ด้วยผลงาน ยิงเยอะยิงเยอะจ่ายเยอะมากครับก็ก็เหมาะสมสำหรับ ภาพรวมสำหรับซีซั่นที่แล้วที่ที่จบไปนะฮะเขาเพิ่งมาประกาศในตอนนี้ ส่วนนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมครับตกเป็นของโคพาเมอร์ครับกับซีซั่นที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับเชลซีครับนี่โคพาเมอร์ฮะก็ยินดีกับโคพาเมอร์แล้วก็ ทางฟิลโฟเดนด้วยนะครับโอเคจบไปสำหรับเรื่องของการประกาศรางวัลนะครับส่วนฟันไดเป็นลิเวอร์พูลหนึ่งเดียวที่ได้นะฮะ อืม โอเคทีนี้เซฟฟานเดนเบิร์กครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ หลายแหล่งข่าวเมื่อวานนี้อัปเดตมาตามๆกันมาเลยนะครับทั้งนักข่าวสายหงส์ทั้ง เดวิดออนสตีนทั้งสื่อ นักข่าวเยอรมันนะอย่างฟอเรนแพทเทนแบกหรืออะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งสื่อในฮอลแลนด์ครับก็มาตรงกันนะครับว่าตอนนี้ใกล้แล้วครับ เซฟฟานเดนเบิร์กดีลขาออกของเราเนี่ยใกล้ที่จะ เสร็จสิ้นแล้ว โดยตอนนี้ครับถ้าอ้างอิงถ้าเพื่อนๆอ้างอิงจากเดวิดออนสตีน นะเดวิดออนสตีนบอกว่า เบรนท์ฟอร์ดอ่ะใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลพร้อมที่จะจ่ายเนี่ยยี่สิบล้านปอนด์เป็นเงินต้นแล้วก็ add-on อีกห้าล้านปอนด์ นะ ซึ่งอันนี้คือเดวิดออนสตีนส่วนทางฝั่ง นักข่าวสายบอลเยอรมันนะครับอย่างฟลอเรียนแพทเทนแบกบอกว่าเลเวอร์คูเซนนอกจากเบรนท์ฟอร์ดในอังกฤษนะมีเลเวอร์คูเซนที่พร้อมจะเข้าไปร่วมแย่งล่าเหมือนกัน ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้พอเรามาอ้างอิงจากสื่อเดอะเทเลกราฟสื่อในฮอลแลนด์ฮอลแลนด์สื่อในฮอลแลนด์บอกว่าที่บรรลุข้อตกลงไม่ได้มีแค่เบรนท์ฟอร์ดมันมีเลเวอร์คูเซนด้วยก็คือพร้อมจ่ายในราคาเดียวกันยี่สิบล้านปอนด์บวกออปชั่นห้าล้านปอนด์ ก็ถือว่าเป็นกำไรที่มหาศาลของลิเวอร์พูลพอสมควรลิเวอร์พูลเราซื้อมาในราคาเพียงแค่ประมาณสองล้านยูโรเมื่อหลายปีก่อนนู้นนะเราขายอาจจะทำได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านก็คือสิบเท่าครับตอนนี้อยู่ที่เจ้าตัวแล้วครับถ้ามันมาอีกตรงนี้เจ้าตัวต้องเลือกครับ สื่อคาดว่าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ตัวของเซฟฟานเดนเบิร์กครับจะทำการเลือกครับว่าจะไปเลเวอร์หรือจะไปเบรนท์ฟอร์ด อ่าไปเบรนท์ฟอร์ดอาจจะการันตีตัวจริงได้ง่ายกว่าไปเลเวอร์อาจจะต้องแย่งตำแหน่งหน่อยนะแต่ก็ดีกว่าแย่งที่ลิเวอร์พูลอะที่ลิเวอร์พูลเขาเป็นสำรองเบอร์สุดท้ายแต่ถ้าไปเลเวอร์อาจจะแบบมีลุ้นลงเล่นได้ง่ายกว่าลิเวอร์พูลด้วยนะครับเขาต้องเลือกว่าเขาจะไปไหนนะ สถานการณ์ตอนนี้น่าสนใจก็คือถ้าเซฟไปซึ่งเซฟไปแน่ ในราคาแบบนี้นะ และโจโกเมสเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตามไปเหมือนกัน นะเพราะว่า อ่ะแม้ว่ามีข่าวนะว่ายังซ้อมอยู่ซึ่งก็ปกติเราให้นักเตะซ้อมได้ไม่จำเป็นต้องจับเขาแยกซ้อมอะไรนี่ก็ให้เขาซ้อมตามปกติไปอย่างที่พอจอยเคยบอกไงครับว่า นักเตะพิจารณาอนาคตตัวเองแล้วก็รอข้อเสนอถ้ามีข้อเสนอที่ดีเข้ามาแล้วเขาไปก็คือเราขายแต่ถ้าไม่มีข้อเสนอดีๆเข้ามาเราก็ไม่ไม่ปล่อยและเราก็ เมื่อขายไม่ออกหรือนักเตะไม่ได้ไปเราก็ไม่ขายอ่ะแล้วเราก็จะใช้เขาต่อเราก็เขาก็จะอยู่กับเราต่อดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เพื่อนๆอาจจะเห็นข่าวว่าโกเมสยังซ้อมอยู่ซ้อมของเราเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราต้องเผื่อกรณีที่เราไม่ได้ขายเขาด้วยแต่ถ้าตีต่างว่า สมมุติว่าเราขายโจโกเมสออกไป เราจะเหลือเซนเตอร์ใครบ้างครับเหลือฟานไดโกนาเต้ควานซ่าเซนเตอร์อาชีพเหลือสามคน ถ้าตามหลักการแล้วนะครับยังไงก็ต้องซื้อเพิ่มแต่ถ้าสมมุติไปทนใช้แนทฟิลิปนะแบบไม่ซื้อใช้แนทฟิลิปหรือใช้ดาวรุ่งอย่างนาวโลขึ้นมาแทนในตำแหน่งสล็อตตัวที่สี่นะโอ้โหแน่นอนครับผมว่าไม่รอดแน่แฟนบอลต้องสวดด่ายับอีกแน่นอนนะฮะเว้นเสียแต่ว่า โจโกเมสจะพลิกอยู่ต่อ อันนี้ถ้าไม่ซื้อเซนเตอร์เพิ่มมันก็ยังมีมุมมองที่ว่ามันก็เหมือนเดิมอะเป็นมุมมองเดิมเลยก็คือไม่ซื้อใคร แต่ถ้าโกเมสย้ายเนี่ย ยังไงก็ต้องซื้อผมคิดว่าแบบนั้นนะเพื่อนๆถ้าไม่ซื้อเตรียมโดนสวดได้เลยนะฮะเตรียมโดนสวดยาวๆฮะแต่ผมเชื่อว่าซื้อ ครับเพราะถ้าไม่ซื้อเนี่ยมันดูจะเป็นอะไรที่บ้ามากบ้าโคตรนะครับเออมันมันต้องถ้าเสียโกเมสนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอดูกันเรื่องของโกเมสเนี่ยผมว่าเราต้องลุ้นรายวันเลยวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วตลาดปิดพรีเมียร์ลีกปิดก่อนตลาดอื่นประมาณหนึ่งวันกว่าๆนะก็ปิดประมาณวันที่สามสิบตามเวลาประเทศอังกฤษก็วันสุดท้ายเนาะสามสิบก็อีกเก้าวันถึงสิบวันเนี่ยจะปิดตลาดแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันส่วนอันนี้ครับลิสวิลเลียมครับย้ายไปเล่นแบบยืมตัวครับกับทางสโมสรมอร์แคมป์นะครับสโมสรในศึกลีกทูนะ ลีกทูอ่า ก็ลงไปเล่นลีกล่างๆหน่อยอ่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการยืมตัวแล้วกันขายไม่ออกจริงๆเราอยากขายขาดนะเว้ยแต่มันไม่มีทีมยื่นซื้อขาดก็เลยต้องปล่อยยืมครับสำหรับลิสวิลเลียมนะครับ อ่ะมาสรุปการทำธุรกรรมนะของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้หน่อยนะครับ ลิเวอร์พูลของเรานะครับ ขาออกนะตอนนี้อ่ะคาวาโยเนี่ยไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเปิดตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีชื่อสำรองลงเล่นไปแล้วด้วยในเกมนัดแรกกับทางเบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์รวมออปชั่น อันดับสองที่ขายแพงรองลงมาก็คือเซฟฟานเดนเบิร์กโอเคละค่าตัวตกลงได้แล้วแต่ยังไม่ official นะคงต้องรอเจ้าตัวเจ้าตัวเลือกว่าจะไปไหนแต่ดูทรงแล้วไปแน่ค่าตัวรวมออปชั่นคือยี่สิบห้าล้านปอนด์ส่วนบ๊อบบี้คลาร์กเนี่ยเขามีข่าวตอนนี้ล่าสุดคือเดินทางไปตรวจร่างกายแล้วเดี๋ยวเตรียมเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเรดบูลซาวบวกนะครับก็ค่าตัวตอนนี้ก็จะเป็น เนี่ยหกสิบสองล้าน ประมาณ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับ นะเมื่อรวมออปชั่นแล้วที่ขายได้ อ่าแต่ผมพาดหัวว่ายังไงผมพาดหัวว่า เราทำเงินไปแล้วกว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์เพราะว่าอันนี้ครับมันมีส้มหล่นจากดีลในอดีตการที่ ที่เราเคยขายแล้วใส่ส่วนแบ่งการขายเอาไว้นั่นก็คืออย่างเช่น โซลังกี้เห็นไหม เราได้ส่วนแบ่งคืนกลับมาเก้าล้านตอนนี้นะแล้วก็หลุยส์อัลเบโตที่เพิ่งย้ายไปในกาตาร์เราก็ได้เงินเพิ่มเติมมาอีกสองล้านรวมแล้วอีกสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ไปแล้วตอนนี้ผมว่าเราทำเงินขั้นต่ำไปแล้วกว่าเจ็ดสิบสี่ล้านปอนด์เท่านั้นยังไม่พอครับในส่วนของแข้งขาขายออกเรายังลุ้นครับอาโกเมสผมลืมใส่ชื่อมาอาโกเมสเราก็ต้องลุ้นมีมอร์ตันครับที่เราตั้งค่าตัวไว้ยี่สิบล้านมีแนทฟิลิปที่เราตั้งค่าตัวไว้ประมาณแปดล้านบวกบวก ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าสองคนนี้จะได้ย้ายก่อนปิดตลาดไหมทั้งมอร์ตันแล้วก็ฟิลิปแต่ถ้าย้ายไม่ออกก็อาจจะต้องปล่อยยืมแต่แนทฟิลิปเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องปล่อย มีทีมจากตุรกีเคยยื่นมาแล้วด้วยแต่ว่าเรายังปฏิเสธข้อเสนอไปเพราะยังต่ำไปแนทฟิลิปสัญญาเหลือปีเดียวเนี่ยถ้าเกิดปล่อยยืมหรือไม่ขายปีหน้าคือย้ายฟรีเลยนะครับผมว่าต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะจัดการยังไงแต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลขายออกแน่แนทฟิลิปนะครับ รอติดตามกันดูทีเนี้ยเรื่องของตัวแทนอ่ะสมมุติถ้าเราขายโกเมสขายเซฟฟานเดนเบิร์กแล้วถ้าจะพูดถึงตัวแทนหนึ่งในชื่อที่มันก็มีโผล่ขึ้นมาอยู่เป็นประจำนั่นก็คือมาร์คเกฮีแต่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าโอกาสที่จะเกิดมาร์คเกฮีค่อนข้างยากด้วยเหตุผลประการเหล่านี้ อย่างแรกนะครับราคาที่เราเห็นจากดีลตอนนี้ที่นิวคาสเซิลตอนนี้เหมือนจะถอยออกมา นิวคาสเซิลถอยย่างกายออกมา เพราะว่านิวคาสเซิลเจรจากับทางคริสตัลพาเลซในดีลของมาร์คเกฮีอยู่นานพอสมควรอยากได้ ยื่นไปสี่รอบรอบล่าสุดคือยื่นไปหกสิบล้านปอนด์นะครับบวกกับ add-on อีกห้าล้านปอนด์ก็คือหกสิบบวกกับห้า แต่พาเลซก็ยังยืนยันคำเดิมปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดไปปฏิเสธบอกว่าขอเจ็ดสิบล้านเท่านั้นไม่เอาไอ้หกสิบบวกห้าไม่เอาคือพาเลซค่อนข้างแข็งเลยว่าต้องราคานี้เราถึงจะขาย หนึ่งเลยราคาแพงครับแพงแล้วแพงเกินเบอร์ครับผมว่า เกฮีเก่งแต่ไม่ใช่เจ็ดสิบล้านอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองครับ เราถ้าขายโกเมสผมคิดว่ามันจะเป็นเกรดสำรองครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นเกรดที่เข้ามาพร้อมมาเป็นเบอร์สี่แล้วค่อยมาเบียดขึ้นมาเป็นเบอร์สามเบอร์สองในอนาคต ไอการจะไปซื้อเจ็ดสิบล้านมาเป็นเบอร์สี่ไม่ใช่ธรรมชาติลิเวอร์พูลครับแต่ถ้าสมมติวันหนึ่งอ่ะเราไม่ได้ต่อสัญญากับฟานไดปีหน้าเราฟานไดเสียไปแล้วเราไอการจะซื้อเจ็ดสิบล้านเพื่อมาให้แบบเป็นตัวหลักแบบฟานไดเลยอันนั้นอ่ะมีความเป็นไปได้แต่ถ้าจะแค่แบบ สำรองเบอร์สี่อ่ะผมมองเป็นแบบนั้นอ่ะมันก็ควรจะไม่เกิน สามสิบสี่สิบ ล้านในในธรรมชาติของลิเวอร์พูลอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าสิ่งที่ผมพูดจะเป็นจริงไหมผมว่า สามสิบสี่สิบ ล้านไม่เกินห้าสิบล้านเนี่ยเป็นไปได้แต่เจ็ดสิบอย่างเกฮีผมว่าตัดได้เลยและอีกหนึ่งเหตุผลที่ คล้องกันและน่าสนใจเลยก็คือเชียวคิมแอนเดอร์เซนนะครับอีกหนึ่งกองหลังของทางคริสตัลพาเลซนะครับ บรรลุข้อตกลงนะครับในการย้ายไปอยู่กับทางฟูลแลมแล้วนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์รวม add-on นะฟูลแลมซื้อตัวไปเป็นกองหลังนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อซื้อคนนี้ไปคิดดูนะพาเลซเขาเสียกองหลังตัวหลักไป หนึ่ง คน แล้วเขาจะยอมง่ายๆเหรอ ที่จะต้องเสียเกฮีเป็นกองหลังตัวหลักคนที่ สอง ในซัมเมอร์เดียวกัน และตลาดจะปิดในอีก เก้า วันแล้ว ผมว่ายังไงก็ตามตอนนี้ถ้าผมเป็นพาเลซนะ ผมไม่ขายแล้วเกฮีอ่ะไม่มันไม่ใช่เวลาที่ต้องขายแล้ว เขาจะต้องซื้อตัวแทนแอนเดอร์สันก่อนด้วยซ้ำนะครับ นี่ก็คืออีกมุมหนึ่ง ซึ่งผมขออนุญาตในส่วนตัวนะ และดูจากอดีตการที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่ค่อยซื้อนักเตะอังกฤษ ไม่ค่อยซื้อนักเตะที่เป็น homegrown สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ซื้อนักเตะที่เป็นต่างชาติ ราคาจะถูกแล้วได้ฝีเท้าที่ดี นึกภาพออกใช่ไหมอ่าสมมุตินักเตะอังกฤษราคา หกสิบเจ็ดสิบ ล้าน ในฝีเท้าเท่านี้ แต่ถ้าเป็นนักเตะต่างชาติเราสามารถซื้อได้ใน สี่สิบ ล้าน มันจะเป็นราคาแบบนี้ ทิ้งท้ายครับมาดูกันที่ most expected goal นะครับ หรือว่าค่าการสร้างโอกาสที่คาดว่าน่าจะเป็นประตูเลยนะ ใน matchday ที่ หนึ่ง ที่จบไปทั้ง ยี่สิบ ทีม สิบ คู่นะครับ ปรากฏว่าลิเวอร์พูลครับ อันดับที่ หนึ่ง ครับ สร้าง เอ็กซ์ จี ได้ สองจุดหกห้า แต่ สองจุดหกห้า ที่ว่าเนี่ย เราทำประตูได้ สอง ลูก <laughs> นั่นแปลว่าเราต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนิดนึงนะฮะ จริงๆ เราควรเกือบเกือบเหลื่อมไป สาม แล้ว แต่เรายิงไม่คมในบางช็อตเหมือนกัน ส่วนทีมที่เป็นจ่าฝูงยิง สาม ลูกนั่นคือไบรตันเห็นอันดับ เจ็ดไหมไบรตัน เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดสี่สาม แต่ยิงได้ สาม ลูก นั่นแปลว่าไบรตันอาจจะคมกริบเลยนะ อาจจะเป็นลูกที่แบบยิงนอกกรอบเข้าหรือลูกที่มันไม่ควรเข้าแต่เข้าอะไรแบบนี้ลูกที่มันยากอ่ะ พวกนี้มันจะเป็นการเกิน เอ็กซ์ จี เออ นะ ข้อนี้ก็มันแสดงให้เห็นแล้วครับนะว่าไบรตันยิงยิงคมแล้วก็ยิงลูกยาก ส่วนลิเวอร์พูลอ่ะสร้างโอกาสได้ดี แต่ยังมีบางช็อตที่จบพลาดไปเหมือนกัน อันนี้ดูจากตัวเลขตรงนี้อ่ะส่วนทีมอื่นก็ดูตัวเลขตามนี้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันง่ายๆนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้นะ แล้วก็นี่ครับ inbox มาได้นะครับในเพจโคตรแอ็คใน ไอ จี โคตรแอ็คติดต่อโฆษณาหรือสปอนเซอร์หรืออยากร่วมงานกันมาพูดคุยกันก่อนได้ กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หรือ Super Chat Super Sticker ก็ได้นะครับ วันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามนะครับ สวัสดีครับ